สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝัน กับคุณพ่อสมอาจเนาะค่ะค่ะ คุณพ่อเพิ่นกะได้นั่งอยู่เฮือนค่ะท่านผู้ชม มาพ่อเพิ่นพอดีค่ะค่ะ ได้ยินข่าวๆว่าคุณพ่อเพิ่นฝันแล้วว่าสั่นเพิ่นฝันได้เลขหกตัวว่าสั่น สาวหนิงก็เลยบ่พลาดเนาะค่ะสาวหนิงก็เลยต้องเดินทางมาติดตามแนวทาง ตัวเลขความฝันกับคุณพ่อสมอาจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ไปฟังกันค่ะว่าคุณพ่อเพิ่นสิได้เลขหกตัวที่ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ แต่คุณพ่อเพิ่นว่าเมื่อคืน ว่านนี่เนาะค่ะเมื่อคืนว่านเพิ่นฝันเด็ดเพิ่นว่า ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังความฝันของคุณพ่อสมอาจสาวนิ่งขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ ค่ะและตอนนี้คุณพ่อเพิ่นก็ได้นั่งถาเนาะค่ะเพื่อที่สิบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันกับคุณพ่อสมอาจพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะสวัสดีค่ะ คุณพ่อสมอาจค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสมบัติครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูด channel ครับ
ค่ะก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณพ่อสมอาจเนาะค่ะ เป็นครั้งที่สองของงวดวันที่สิบหก สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ คุณพ่อฝันมาจังไดนอเมื่อคืนเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันฝันน้ำฝันนะก็ ปรากฏว่าได้ฝันไปที่ให้เก่า
ค่ะ
ที่ขายให้ ผู้ใหญ่บ้านไปน่ะไปวิ่งไหววิ่งว่อนมาซาธุ เจ้าที่เจ้าฐาน
ค่ะ
ให้มาบอกเลขบอกเบอร์เพราะได้สื่อให้ขึ้นในเด้อว่าเว้าเพิ่น
ค่ะ
บัดฝันเห็นแม่ใหญ่หนึ่งคนใหญ่ๆดำๆอ้วนๆถ้าแม่ใหญ่นั่น คนหุ่นใหญ่ๆบ่เป็นอ้วน
ค่ะ
อยู่เราอยู่แต่นี่วางกกย่างมันโคนแต่กี้ กกย่างใหญ่มันโคนที่แล้วนะย่างมาหันก็ว่าในฝันนั่น
ครับ
ค่ะ
เราก็ได้ว่าจะเห็นก็เอานี่ไปจูดมึงเตี้ยเราว่า แต่ได้แกเอาเก็ดกกขี้ย่างมาเที่ยงกันไว้จูด
อืม
จูดได้เพียปรากฏว่ามันหมอดไปเห็นเลขบาดนะ
อืม
เป็นตัวเลขก็เบิ้งกันเดี๋ยวอยู่ กับหมู่ก็ว่าสองสามคนเบิ้งกันอยู่หั่น ปรากฏเห็นเป็นเลขเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดสอง
ห่วย
เออ
คุณพ่อหกตัวเลยนะคุณพ่อ
หกตัวเลย
ป๊าบตัว
อืม
แต่ว่าตื่นมากก็ได้จับสมุดในกลางคืนน่ะยามมันหลง
คุณพ่อหกตัวเลย อืมครับ
หูเมื่อขึ้นกลางคืนก็เอาสมุดมาเขียนไว้เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่ามันเป็นเลขอีดีบ่ว่าแต่ว่ากัก่อนที่นอนกันได้ไหววิ่งว่อนคือว่าโยนล่ะ
อืม ครับ
ค่ะ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแปดสองแม่นบ่คะ
เออ
อืมเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด
หก
บ้าน
แปดสอง
โต
ก็จนว่าบ้านมีคนมาบ้านเนี่ยเขามาเขามามาจอดอยู่หนทางมันเฮ็ดหยังแซวๆเขาว่า
ค่ะ
เขาสิเขาไปเบิ่งก็ได้หุบเอาเลขไว้บ้านบ่ให้หมู่เห็นน
โอ
ครับ
้
ำบ่ว่าหุบเอาไว้บ่ให้หมู่เห็นนำอย่างนั้น
อืม
ฮุบกวดเอานั่นบ่คะ
เออกวาดเอากำหมดเลยนะเออ
กวดเอาขี้ย่างเด็กตัวเลขกัน
เออนี่เป็นอันเจ็ดขี้ย่างกุกขี้ย่างนั่น
ครับ
ค่ะ
ทางว่ามันถึงเมื่อขึ้นมามาเขียนไว้ว่ามันเป็นน้ำอธิษฐานเป็นน้ำเว้าน้ำละเมอขึ้นน้ำเหลกไรบ่จังว่าขึ้นอยู่
ครับ
ค่ะ แล้วคุณพ่อไปจักคนคะไปเอาเลขนี่
เออ ไปอยู่สามคน
ไปสามคน
เออกับหลานกับบัดนี้ล่ะ
มีคนอื่นมีคนเห็นนำบ่คะ
บ่บ่นี่อยู่สองสามคนกับหลานกับลูกใหญ่
อืม
แต่ว่าเห็นแต่คุณพ่อผู้เดียวตัวเลขนั่น
เห็นทั้งสามคนนั่นล่ะบอกให้เขาเบิ่งเบิ่งไม่หำว่าสันบอกหมอ
อืมครับ
อืม
หำหมอพันเนี่ยหลานน่ะดูใหญ่นั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวไหนว่าคือกันบอกหมอก็ว่าหมอเห็นอยู่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พอก็เห็นสัตว์คักนั่นคือแปดสองทั้งหลังนั่น
สัตว์คักๆมันว่าแปดสองทั้งหลังไอ้สัตว์คักๆเลย
เออแปดสองสัตว์คัก
ครับ
เออม่วนน่ะปรากฏว่าเด็กเจ็ดแต่ร้ายแห้งละ
ครับ
อืม แล้วคุณพ่อ แล้วมันเป็นโตสีจั่งใดน้อตัวเลขที่คุณพ่อเห็นนี่
มันก็อยู่แดงนี่แหล้วของเป็นทานไฟแดงแดง
อืมทานไฟแดง
โอ้
เออเอาง่ายว่าแกเอาเก็ดใหม่มาเลี้ยงกันกระจูดมันก็ลุกขึ้น
อื
ๆอืมครับ
ม
ลุกขึ้นมามันหมอดมันเป็นทานมันก็แดงจึงคืงอยู่ดีแต่ว่าเบื้องนั้นเป็นเหล็ก
อืม
ก็ยังว่าได้เขียนไว้
ครับ
อืม
ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่านี่
ก็ลองเบิ่ง
ก็เป็นความฝันแนวทางของคุณพ่อครับผมก็ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาหกตัวครับผมก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งบ่แน่ครับผมอาจจะได้ตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นบอกมาทั้งหกตัวเนาะครับท่านผู้ชมอาจจะได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อก็ได้ครับผมหกตัวที่เพิ่นบอกมาครับ
แต่คุณ คุณพ่อฝันนี่ฝันวันศีลน้อยบ่คะหรือศีลใหญ่
สินหน่อยนะเมื่อวานไปฝัน
คุณพ่อฝันเมื่อวานเนาะค่ะ
เออเมื่อวาน
อืม
ฝันคืนวานนี่
ครับ
ค่ะ ฝันขึ้นว่านขึ้นศีลน้อยค่ะ
อ่า
แต่มื้อนี้เป็น
แต่ในคืนนี่ก็ฝันกับว่าอยู่ทั้งบ้านเก่าผมคือกันเห็นฝันที่เขาเก่า
อืม
ค่ะ
ๆจังว่าเด็กที่เก่าตัวใดจังว่าคืดจน
ครับ
อืม ฝันเกี่ยวแต่กับบ้านเก่า
เออปัจจุบันเก่าน้ำเนี่ยคนเก่าผู้ตายไปแล้วผู้ยั่งก็มีเดี๋ยวจะคุยกันคือจะบ่ทันตายเนี่ยพูดก็ดี
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือจังยังมีชีวิตอยู่กับท่านนี่ละฝัน
หรือเลขสิมาตัวเก่าบ่คุณพ่อ
กับบ่จักคือกันแต่ว่าก็สิซื้อมั่นใจอยู่ใน เจ็ดแปดสองนี่ล่ะหรือสองแปดเจ็ดนี่ล่ะกลับกัน
อืม มันใจในหกโตนี่เนาะค่ะเนาะ
เออให้หกตัว
ที่คุณพ่อเห็นนี่
ครับ
ล่าสุดเลยค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคักๆเพิ่นว่าครับ
เห็นคักอยู่
อืม ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทาง
แต่จนได้หุบได้กำเอาไว้พุ่นน่ะญาติหมู่มาเห็นนำ
อืม ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อสมอาจที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง กะ วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะเพราะคุณพ่อเพิ่นกะให้เลขแม่นเลขเข้ามาแล้ว สองงวดติดค่ะ และงวดนี้อาจจะเป็นงวดที่สามก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสมอาจเบิดสุขูสุคนเด้อค่ะ ค่ะทั้งช่องก็ขอขอบคุณ คุณพ่อสมอาจได้หลายที่คุณพ่อบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะมาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อครับ
อ่าโศกหวานทุกผู้คน
ขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุสาธุครับผม
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อสมอาจค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณพ่อสมอาจเพิ่นกับฝันเนาะค่ะ ว่าคุณพ่อเพิ่นไปจุดขี้ย่างค่ะ ไปจุดขี้ย่างขอเลขเนาะค่ะ แล้วคุณพ่อเพิ่นก็เห็นเลขหกโตเรียงกันเนาะค่ะ พอจุดขี้ย่างแล้วขี้ย่างใหม่เบิดแล้วก็เห็นเลขค่ะหกโตเรียงกันเลขตัวนั้นก็คือเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแปดสองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแปดสองเลขหกโตค่ะ ค่ะ สาวหนิงก็ได้ตัด ออกมาให้เนาะค่ะ จับแล้วก็ตัดให้ เป็นเจ็ดแปดเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ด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  แปดสองแปดสองค่ะ แต่หกโตสิเป็นเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแปดสองค่ะ ที่คุณพ่อเพิ่นเห็นเพิ่นจำได้แม่น เพิ่นว่าเพิ่นลุกขึ้นมาเขียนไว้เลยเนาะค่ะ เพิ่น กันไว้เพิ่นว่าย่านเพิ่นลืมค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อสมอาจเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสมอาจ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนเนาะค่ะท่านผู้ชม มักตัวใดเอาตัวนั้น ชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้แน่ค่ะเทื่อคุณพ่อสมอาจให้โชคใหญ่รางวัลใหญ่เนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ